คนอ่านไพ่ นะครับอันนี้ก็ลูกศิษย์ครูและครูก็ดุเยอะ แต่ว่าตัวเขาเองอะครับก็มีความสามารถในเรื่องของการอ่านไพ่ การอ่านลายมือ เพราะฉะนั้นครูคิดว่า ถ้าตัวเองอยากจะไปต่อนะ อยากจะไปต่ออยากจะทำแบรนด์ให้สำเร็จนะครับ ก็ทักทายแล้วก็นัดหมายครูเข้ามา ถ้าอ่านไพ่อะครับ ได้ดูว่าครูมีนัดหมายลูกศิษย์อย่างไรในกลุ่มบ้าง ใน Facebook บ้างหรือนัดหมายวันไหนก็ตามที่สำนักพิมพ์นะครับ เราก็มาได้ครับมาพบครูแล้วก็ เราก็นั่งคุยกันนะครับมันก็ไม่ได้ซับซ้อนหรือว่ามันยุ่งยากอะไรนักหนาหรอกนะในกรณีที่ เราจะทำในสิ่งที่เราต้องการรู้สึกมันโลกรู้ว่าคุณมีดี นะให้โลกรู้ว่าคุณมีดีแล้วก็โลกเขาจะวิ่งมาหาคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะไปต่อเดี๋ยวขอ อะไรอ่ะ ขอแชร์เข้ากลุ่มนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้มีคนดูเยอะขึ้นตอนนี้ก็0 คน นะ ตอนนี้0 คนเดี๋ยวเงยหน้าขึ้นมาก็จะเห็นว่าอาจจะมีสักหนึ่ง <laughs> แต่ว่าการไลฟ์สดนะครับมันก็ถือว่าถ้าเราทำสม่ำเสมอ เพื่อนเราก็จะเห็นหัวใจเรา นะครับ แล้วก็อย่าไปสนเรื่องแพลตฟอร์มเรื่องอะไรให้มันมากนะครับ ขอให้เราทำสม่ำเสมอเถอะ เนาะ แล้วเขารู้ว่าเรามีความจริงใจ ในการที่จะแก้ปัญหาให้เขาอะครับ เขาก็จะ follow เราเอง และถ้าเราเป็นคนที่มีประโยชน์ แล้วก็ถ้าเราแก้ปัญหาให้เขาได้อะครับ เดี๋ยวเขาก็เป็นเพื่อนเรา ก็มาคุ้นเคยกันสนิทชิดเชื้อกันนะครับ ขอแชร์นิดนึงแชร์เข้ากลุ่มก่อนนะครับ โอเคกลุ่มอสังหาแบ่งกันรวย นะครับลูกศิษย์ครูอยู่เยอะ กลุ่มสอนคอนเทนต์สร้างตัวตน อันนี้ก็อยู่กันเยอะ นะครับกลุ่ม อะไรอีก กลุ่มครูพี่ม็อกปั้นคนให้เป็นแบรนด์กลุ่มสอน4หลักสูตรนะครับ แล้วก็กลุ่ม คอนเทนต์โอเคครับแชร์เข้าไปในกลุ่มเรียบร้อยนะครับ อ่ะมีคนดูและเห็นไหม ขอให้เราทำเถอะครับนะสารคนอ่านไพ่นี่ก็เป็นลูกศิษย์ครูนะครับก็ จริงๆเขามีความสามารถแต่ว่ายังหาตัวเองไม่เจอ กลับมาเจอครูอีกทีหนึ่งจะเคาะกระบาลให้นะครับ